เขาปรับตัว
ครั้งนี้ทหารก็บอกว่าทหารมันเตรียมตัวมาดี
ฝั่งเขา หมายถึงฝั่งเขาใช่ไหม
เขมรมันเตรียมตัวมาดี
เขาเตรียมตัวเขาวางแผนแล้วเหมือนว่าวางแบบเป็นขั้นเป็นตอนแล้วมี step ว่าจะปล่อยอะไรอะไรช่วงไหนด้วย
เราคิดไม่ถึงนะใช้โดรนสังหาร
นั่นแหละมันเริ่มเพิ่งมาไงเป็นนวัตกรรมใหม่ของเขาที่เขาใช้
คือใช้โดรนพลีชีพเลย ทีนี้เราก็ต้องหาให้เจอว่ามันเอาโดรนพลีชีพไปซุกไว้อยู่ตรงไหนในที่สุดเขาก็พบว่าทหารไทยก็พบว่า
ค่ะ
เขมรเนี่ยมันเจ้าเล่ห์มันใช้คาสิโน เป็นที่ซุกอาวุธ ซุกทั้งโดรนพลีชีพซุกทั้ง จรวดหลายลำกล้อง
ค่ะ
BM 21มันลาก BM 21เข้าไปซ่อนไว้อยู่ในคาสิโน แล้วมันก็ซุกปืนใหญ่อยู่ในคาสิโนด้วย
ค่ะ
ดังนั้นจึง กำหนด4คาสิโนเป็น4เป้าหมายที่เราถล่มและเมื่อวานก็ถล่มสำเร็จด้วยนะ
ค่ะ
ประกอบด้วยคาสิโนตรงจุดไหนบ้างครับ
ไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่ค่ะ
จุดแร
กองทัพบก
กทหารบกใช้รถถังถล่มคาสิโนที่ชื่อโนมทอดาซึ่งอยู่ตรงข้าม
ค่ะ ตรงข้ามกับบ้านตาพญาจังหวัดสระแก้ว
จุดที่2ทหารเรือใช้ปืนใหญ่ถล่มคาสิโนที่ชื่อทมอดาซิตี้
อยู่ตรงข้ามบ้านสำรากนะคะจังหวัดตราดค่ะ
จุดที่3
ทอ.ใช้ F16 นะคะถล่มคาสิโนนะคะตรงข้ามช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานี
และจุดที่4
กองทัพอากาศค่ะใช้กริปเพนถล่มคาสิโนริมเฮงค่ะตรงนี้เขาอยู่ฝั่งตรงข้ามกับช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ครับ
4จุด
ทันทีที่เราถล่มคาสิโนฐานซุกอาวุธของเขมร ทางฝั่งเขมรโอดครวญ
ร้องเลย
เรากระทำต่อเป้าหมายพลเรือน
อีกละ
มันก็มามุกนี้แหละ
เขาเล่นมุกนี้ตั้งแต่แรกอ่ะ
กระทำต่อเป้าหมายพลเรือน
แล้วฟ้องชาวโลกด้วยนะ
ฟ้องชาวโลกว่าเรากระทำต่อเป้าหมายพลเรือน แต่ด้วยความเคารพข้อเท็จจริงก็คือมันใช้เป้าหมายพลเรือนเป็นที่ซุกอาวุธ
แล้วจะให้ทำไงอ่ะเพราะ
มันก็ต้องถล่ม
ถูกต้องถ้าไม่ถล่มก็ต้องปล่อยเหรอ
และไอ้ที่ทุเรศที่สุดนะ ผมไม่ทราบสิครับว่าเลขาธิการสหประชาชาติผู้นำแคนาดาผู้นำ อังกฤษคณะกรรมาธิการ EU จะรู้สึกอย่างไรมี feedback มี react ไปที่ฮุนเซนที่ฮุนมาเน็ตบ้างหรือไม่ เรื่องที่มีคลิป เป็นหลักฐานชัดเลยนะ
ค่ะ
ทหารเขมรเนี่ย มันถ่ายคลิปแล้วก็อวด ในคลิปเราเห็นเลยนะ ผัวซึ่งเป็นทหารก็ยิง เมีย
เมีย
ก็ประกอบระเบิดก็แกะ ระเบิดออกจากซองเพื่อบรรจุ
ค่ะ บรรจุประกอบไง
ขณะเดียวกันลูกเล็กๆก็อยู่ข้างๆก็เรียกว่า
เป็น
ครอบครัวทหารเขมรครอบครัวทหารเขมรเขาอยู่ไอ้ตรงฐานที่มั่นของ
ทำกันเป็นทั้งครอบครัว
อยู่ตรงฐานที่มั่นตรงนั้นนั่นแหละ
คนหนึ่งประกอบคนหนึ่งยิง
ใช่คนหนึ่งยิงผัวยิงเมียประกอบ
ลูกก็อยู่ใกล้ๆอ่ะ
ลูกก็อยู่นัวเนียนัวเนียอยู่ตรงนั้นซึ่งในทางระหว่างประเทศกติกาสากลเขาห้าม
แล้วทำไมไม่ทำอะไร
ผมอยากรู้เหมือนกันว่าสหประชาชาติกระทำอะไรกับทางเขมรบ้างไหมเนี่ย
ทำไมไม่ทำอะไร สั่งการอะไรไหม ทำอะไรหรือเปล่าถามสั้น
ทุกครั้งที่เกิดเรื่องเปรี้ยงปังเปรี้ยงปร้างเขาก็บอกว่า
ๆคุยกัน
ประเทศไทยไปคุยกับเขาหน่อยเอ้า
แล้วทำไมไม่บอกฝั่งเขาอะว่าปฏิบัติตามข้อตกลงด้วยสิ
นะ
ค่ะ
แต่ เกมนี้จึงบอกว่ามันยากไง
สำหรับประเทศไทยนะ
มันยาก
ใช่ค่ะ
ครั้งนี้มันเป็นสงครามไฮบริดคำว่าสงครามไฮบริดแปลว่าสงครามที่มันรบกันหลายมิติ
หลายรูปแบบบางทีมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยตลอดเวลา
เพราะเหตุมันรบกันแบบไฮบริด
ค่ะ
รบกันหลายมิติดังนั้น มันซับซ้อนมันอ่อนไหว
ใช่ค่ะและเรื่องพื้นที่เรื่องอะไรด้วย
มันยากโจทย์มันยาก
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
โจทย์ซ้อนโจทย์มันยาก ก็ต้องดูฝีมือรัฐบาลอนุทินแล้วก็ กองทัพภายใต้การนำของ นี่แหละ
ค่ะ
ท่านทั้งหลายพี่ๆทั้งหลาย
ใช่ค่ะ
สารพัดสี
ผู้นำเหล่าทัพทั้งหลายนะคะ
ว่ากันไป นะครับ